กลกับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดวิวคลิปวีดีโอใน t i k t o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิก,กง่ายมากๆเลยนะคะก่อข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ้ข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกหวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะก็จะมี Facebook นะคะมี Tik t o อกมี IG มี YouTube มีทวิตเตอร์เนาะแล้วก็มีหนอะแยะๆมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Tik t o อกค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะค แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Tik t o อกของเราเปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะวันนี้ก็จะเป็นคลิปอันนี้ค่ะแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนํามาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณจํานวนของเราที่ต้องการเพิ่มค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม1000วิวไปเลยเนาะข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะหนึ่งพวิวนะคะอยู่ที่1.7บาทเองนะก็ถูกมากๆเลยเนาะแล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าทาการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอคะ่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR Code ท,ทุกธานาคารค่ะเติมขั้นต่ํหนึ่งบาทคะ่ะสูงสุดไม่เกินห0 0 0 0บาทต่อครั้งรับโบนัสะมาเ1,000บาทขึ้นวยนะคะมาเติมหนึ่งพันบรทขึ้นไปด้วยนะเราก็ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอา่านคาแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ํา100บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน50 0 0 0บาทต่อครัง้งรับโบนัสทันที5%ค่ะมาเติม500บาทขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกัน,นะคะ่ะเลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขนะคะ ออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทําการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่เราสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กําลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรอต้องการใส่รูปภาพนะคะก็สามารถที่๊กแทร ตร,ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก3%ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ทิกตอกของเรากันนะคะไปดูยอดวิวเรียของยอดคลิปวิดีโอของเรากันเนาะขออภัยด้วยนะคะก็คลิปนี้เนาะยอดวิวอยู่ที่อ่า137วิวข้างล่างตรงนี้นะคะเห็นกันไม่เอ่ย เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะก็อยังไม่ขึ้นนะคะอย่างที่สถานะบอกไปค่ะว่ากำลังประมวลผลอยู่นั่นเองเนาะเดี๋ยวให้เวลาทางเว็บไซต์เข้าดำเนินการให้เราสักครู่ก่อนนะคะแต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาของเราจนมากเกินไปนะเราจะตัดภาพมาอีกครั้งตอนที่อายอดวิวของเราขึ้นมาเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้เนาะมีแค่130กว่าวินะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น1521วิวกันเลยนะคะกระที่พักไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้รอนานไหลรมากเลยนะประมาณ10นาทีเนาะเขาก็ทยอยขึ้นมาให้นะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆอยู่นะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMSocial ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผู้ิดประารณาได้ไปเนาะหรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณนที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ